สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากรีดยางนะคะ หลายๆวันนะคะที่ไม่ได้กรีดเพราะว่าฝนตก ฝนตกวันไหนทำไมถึงกรีดไม่ได้ คือถ้าต้นยางเปียกอะ เวลาเรากรีดนะคะ ยางมันคือจะไหลออกมาด้านนอก ไม่ไหลตรงลิ่มที่เราเตรียมไว้นี่ไม่ไหลตรงนี้เลย ไหลออกแล้วก็จะทำให้น้ำยางก็เสียหายไปเลย ก็ไม่ได้น้ำยางนะคะ ก็เลยพากันไม่กรีด วันนี้มาก็โอ๊ยเหนื่อยนิดนึง หลายวัน <laughs> นี่มีอะไร เห็ดไหม ไม่ใช่เห็ด ดอกอะไรอะสวยนะ เขาเรียกว่าดอกดิน ที่บ้านเรียกว่าอะไรไม่รู้ สวยสีม่วงๆนะคะ เขาเอาไปนึ่งใส่ข้าวเหนียว เอาไปทำขนม เอาไปทำโอ้หลายอย่างเลย นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันหลังจากกรีดยางเสร็จกันละกันค่ะ หลังจากกรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืม <laughs> ดอกดินไปเลยดูสิ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าก่อนเนาะ ค่อยเก็บเขามาทำใส่ข้าวเหนียวนึ่งเป็นสีม่วงๆน่ะ ทีนี้น่ะ ลองไปดูซิ เห็นเห็ดเขาออกหมู่บ้านอื่นน่ะ ก็เดินไปนี่เดินเข้าป่า พอดีให้บอกเอ็ดเวิร์ดจอดรถก่อนเดี๋ยวฉันจะไป ลืมปิดไฟก็ยังลืมปิดเลยนะรีบหลาย กลัวจะไม่ได้เห็ดนี่หาไปหาไปเอาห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 านะคะ เอ็ดเวิร์ดบอกอุ้ยฉันปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำแล้ว เราก็แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันก่อน ปรากฏว่าเข้าป่าไปได้แป๊บเดียวนะคะ เอ็ดเวิร์ดขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องแบบหาเห็ดรอก่อนเอาหาไปอุ้ยอุ้ยเห็นแล้วหนึ่งดอก แต่ว่าไม่เก็บ <laughs> อันนี้ไม่ได้กิน กินได้อยู่นะตะเกียเป็นเห็ดคล้ายเห็ดละโงกไส้เดือนอะไรหรือเปล่า เนี่ยป่านี้ที่จริงเห็ดจะเยอะมากเลย แต่ว่าเนี่ยหาเราไม่มีดูสิ หาไปหาไปหาไปแล้วดินนะชื้นแล้วแบบน่าจะภายในอาทิตย์นี้แหละ เห็ดน่าจะออกเยอะเหมือนกัน ไฟก็ลืมปิดเห็นไหม ไฟก็ลืมปิดที่จริงสว่างแล้วนะเนี่ย รีบหลายกลัวจะไม่ได้เห็ด หาแล้วหาอีกส่องแล้วส่องอีกอุ้ยปกติพื้นที่นี้นี่คือเห็ด เห็ดโคน เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเป็นดอกใหญ่ๆ แกงอร่อยอร่อยนะคะน้ำยืดๆ แล้วก็เห็ดระโงก เห็ดเครื่อง เห็ดเครื่องนี่คือจะเป็นเหมือนเห็ด มีเห็ดหน้าแดงโอ้หลายเห็ดเลยนะคะ ป่านี้ แต่หาไปหามาก็ หรือว่ามันกำลังจะออกหรือมันกำลังเป็นจี ถ้าเป็นจีคือเป็นแบบตุ่มดอกนะ เป็นตุ่มเป็นจีจีน่ะ ที่บ้านเรียกว่าเป็นจี เดี๋ยวพื้นที่ไหนออกเดี๋ยวจะพาไปดูสิหามาตั้งนานแล้วยังไม่เจอ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์รีบเอ็ดเวิร์ดอุตส่าห์แบบว่าเออพามาเดี๋ยวในระหว่างรอเอ็ดเวิร์ดกลับมา วนมาอีกทีนึงแล้วก็หาไปก่อน หาไปหามาหาไปหามาก็ไม่เห็นสักดอกเลย คงกำลังจะออกแหละอยู่ในดิน เดาเอานะ เพราะว่าพื้นที่อื่นน่ะ ออกเยอะ เขาไปหามาคือออกเยอะเหมือนกัน ป่าน่ะ พื้นที่คือไม่ได้รกมาก หาพอเห็นเห็ดได้ ป่าไม่ได้แบบว่ากว้างเท่าไหร่ แต่ว่าก็หาก็พอได้กินนะ ถ้าเขาออกนี่คือได้ เขาเรียกว่าได้เต็มซ้า เต็มตะกร้า ซ้าที่บ้านก็คือตะกร้า เต็มตะกร้า <laughs> ตะกร้า โอ๊ย ตายแล้ว ออกมาด้านนอกแล้ว ออกมาด้านนอกแล้ว ในระหว่างรอหา ไฟก็ลืมปิดอีกเหมือนเคย อุ๊ย นี่ไง เห็นเห็ด เห็ดไข่ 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 เห็ดไข่จริงๆ เขาชื่อว่าเห็ดไข่ค่ะ อันนี้เอาไปจี่ ถ้าที่บ้านเรียกจี่นะ เอาไปแบบว่าย่างไฟ ให้เขาแบบว่าสุก แล้วก็ไปทำน้ำพริกอร่อยมาก หอมด้วย บางท่านเรียกเห็ดหอม เห็ดไข่นั่นแหละ เห็ดไข่ก็ไม่รู้ ได้มาจีเดียว อันเนี้ยเป็นจี เขาเรียกเป็นจี เดินไปเดินมาป่าชื้นๆ ดู ก็ไม่มีอีก ไม่มีเพิ่มเลย จะได้จีเดียว จีเดียวนั้น เวลาเขาย่างแล้วเอาไปโรยเกลือก็อร่อยนะ ที่บ้านเรียกเห็ดหน้าเศร้า เห็ดหน้าเศร้า เห็ดหน้าเช้าหรือเปล่า เห็ดไข่นั่นแหละ แม่บอกเห็ดไข่ เดินไปเดินมาก็ไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ ได้จีเดียว ดูจิ อุ๊ย อันนี้เห็ดระโงก ไอ้นกเขา เนี่ย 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 เอาแกะ แกะ แกะ ได้เพิ่มแล้วอีกหนึ่งไข่ เราจะได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย ป่าก็เหมาะสำหรับที่เห็ดจะออกมาก มุมนี้มุมเห็ดหน้าแดงเลย จะออกเยอะเป็นจีจี แต่ละป่าเราจะรู้ว่ามุมไหนเห็ดเขาออก เราก็เดินลงไปเรื่อยๆ เดินลงไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหม ฝนตกใหม่ๆ เลย ฝนตกใหม่ๆ หลายวัน สัปดาห์นี้ฝนตกทั้งสัปดาห์เลย เห็ดน่าจะออกเต็มพิกัด ใกล้จะถึงทางออกแล้ว โอ้ย เห็น นี่มุมนี้เลย มุมนี้เห็นขาวๆ เห็นขาวๆ เอา มันลุก เอาบ้นเข้าไป บ้นเข้าไป เห็นแล้วไกลๆ นู่นขาวๆ เห็นไกลๆ แล้วว่าน่าจะเป็นเห็ด เราก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไป ก็เดินไป โอ้ย ดู พื้นที่พิกัด บ้นเข้าไป บ้นเข้าไป เห็นแล้วไกลๆ เป็นจุ้ม เห็นไหม ขาวๆ นู่น เยอะๆ นู่น ขาวๆ เยอะๆ นู่น เห็นไปละ มอง อุ๊ย ดีใจอยู่นะ เห็นขาวๆ เนี่ย โอ้ เห็นแล้ว แอบเสียใจ เห็ดเบื่อจ้า เห็ดเบื่อ โอ๊ย ตายแล้ว เสียใจ แอบเตะสุยไปเลย <laughs> ทำตามหรือจะไม่ทำตามก็ได้นะ หาไปหามาก็ไม่มีเห็ดที่จะกินได้ ออกจากป่าดีกว่า โอ้ยเสียใจ นี่ ดูมองไปมองมาก็ไม่มี มองซ้ายมองขวา แต่ออกมาข้างนอกเผื่อมีอะ เดี๋ยวไปดูกัน เอ้ย นี่ไง เห็นแล้ว อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรอะ เห็ดกอ เห็ดหน้าแดง เห็ดกอ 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 มีอยู่ไม่กี่ดอกหรอก ก็เก็บ เก็บ เก็บเอาไปบ้าน พอแต่ได้จี่ย่างไฟอะ เอาไปแจ่วก็ได้ หรือไม่ก็เอาไปไว้ก่อน เผื่อไปหาที่อื่นเราได้เพิ่มนะคะ ท่านใดชมคลิปก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะมีเห็ดให้เราเห็นกันนะ คลิปนี้คือออเดิร์ฟไปก่อน เห็นอยู่นิดๆหน่อยๆ อะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการชมคลิปค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ